คอยเหรอ บนหอคอยบนหอคอย
ยิงแล้ว
ผมมันปุ้งปุ้งอยู่
บนหอคอย
เห็นแล้วเหรอ
บนหอคอยบนหอคอยครู
โอเค
เอาไหม
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมีสโคปแล้วเดี๋ยวจัดมันเองเดี๋ยวจัดมันเอง อุ้ยมาเอาปืนเต็มเลยมาทางนี้ได้ของเต็มเลยอยากได้อะไรได้มีหมดเนี่ยเออ
ไปไม่ได้ไปทางนั้นไม่ได้ครู โดน sniper ดักยิงอยู่
ที่ใครมาวะ
มีคนมีคน
ไปตายสองตายสองทางผมตายสองแล้ว โอ้ยดูไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ
โฮโยโฮโยมีคนมีคนมีคนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ด่วนเลย โอ้ยโอ้ย
เออมันซุ่มอยู่หรือเปล่า
โยโดน sniper โดน sniper บนหัวบนหัว
เดี๋ยวผมไปช่วยไหมเดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีปืนไหมเดี๋ยวปืนไปฝาก
งานโง่ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
ยิงอยู่นี่แหละ
เฮ้ย มันอยู่ด้านบน
แล้วอยู่ไหน
มันจะเล่นผมแล้วเดี๋ยวผมถอยออกไป
ครูโยแป๊บนึง
ช่วยก่อน
ผมจะตายแล้วครู ผมจะขึ้นไปยิงมันนะผมจะขึ้นไปยิงมันนะ
ระวังระวังเดี๋ยวล่อให้
ได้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 
เฮ้ยมี
ล่อให้ล่อให้ล่อให้
คนเยอะว่ะ ด้านหน้ามีคนนะ
ได้ได้
กำลังออกไปช่วย
ครูโยล่อไว้นะผมจะขึ้นไปยิงมันนะ เดี๋ยวปั๊มยาก่อน อยู่ไหนวะมันไม่เห็นมันไหม
เดี๋ยวค่อย
มีระเบิดไหมโยนระเบิดขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ฝั่งต้นไม้ดีกว่า อยู่ไหน มาถูกทางไหม
โดนโดนโดนมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันอยู่บนสุดเลย มันเจ็บแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยมันเจ็บแล้ว
ของ
มันเจ็บแล้วบนหอคอยสูงสุด
ได้ครับได้มันอยู่ปราสาทนี้ใช่ไหม
บนหอคอยสูงสุด
นี่ใช่ไหม
Marked a location.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Marked a location.
มันกำลังชุบตัวมันกำลังชุบตัวเองมันกำลังชุบตัวเอง
ทำไมมันมีชื่อตัวเองวะ
โยยิงอีกรอบนึง ยิงอีกรอบนึง
เดี๋ยวสโคปผมไม่ถึงไหม อยู่บนหัวเหรอ
เขาไม่ขึ้นไปหรอ
ก็มันยิงผมมันยิงผม
ขึ้นมาแล้ว
ผมจะตาย จะตายแล้ว มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
มันอยู่ข้างบนหัวเนี่ยยิงมันไม่ได้ครู
มันยิงผมอยู่
ไงดีวะ
เห็นมันไหมล่ะ
มันยิงผมอยู่ผม
เห็นเห็นเนี่ยเดี๋ยวแคปให้ดูเดี๋ยวแคปหน้าจอให้ดู
เจ็บว่ะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมันลงมาแล้ว
Attack the mark.
มันลงมาแล้วมันวิ่งไปหาครูอ่ะ
Attack the mark.
ว่ามันวิ่งไปหาครูน่ะตัวนั้นอ่ะ อีกตัวหนึ่งผมหลบอยู่หลังก้อนหิน
คุโยมันหมอบอยู่ข้างบนอ่ะผมทำอะไรมันไม่ได้
มันยิงผมอยู่นะ อ้าวกูโดนแล้ว ผมโดนยิงอยู่
คุโยอย่างฮาเลยคุโย
ยิงมันได้ไหมพี่ลูกจักร
เห็นมันไหมนี่เห็นมันไหม
เห็นแต่ยิงมันไม่ได้
เห็นมันไหมดู
ผมไม่เห็นผมโดนแล้ว
เห็นแต่ยิงมันไม่ได้
โอ้โหผมจะตายถ้าผมออกไป
เนี่ยคุโยผมแคปให้ดูเนี่ยอ่ะเนี่ยผมแคปให้ดูเนี่ยอ่ะเนี่ยมันอยู่ข้างบนต่อหน้าผมเลยเนี่ยแต่ผมยิงมันไม่ได้เนี่ย
ผมออก มันยิงผมอยู่นี่
Attack the mark.
เพราะมันยิงผมอยู่นี่
นั่นแหละนั่นแหละพี่ยิงมันไม่ได้
ผมไม่เห็น
เอ้ามันก็ไม่จริงว่า
Attack the mark.
อ๋อมันเห็นคุณครูแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยมันผมยิงมันไม่ได้เนี่ย
คุณครูโดนนะระวังนะ
เออ
ศูนย์มัน
ผมไม่เห็นมัน
เนี่ยผมยิงมันผม
มันอยู่บนหอคอยจริงเหรอครับ
ไม่เนี่ยมันอยู่ข้างบนเลย ใช่มันอยู่บนหอคอยทูเนี่ยมันอยู่บนหอคอยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยซู
ตรงไหนป้าย
ทูเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เออผมเจ็บผมเจ็บผมตาย
เนี่ยบนข้างบนหัวพี่เนี่ยข้างบนหัวพี่เนี่ย
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้ว
มันเมียบอยู่เนี่ยอยู่ข้างบนหัวพี่เนี่ย
แต่ผมไม่เห็นตัวมันแม้มันยิงผม
เอาระเบิดใส่มันหน่อย
มันไม่มีระเบิดครูมีระเบิดไหมเฮ้ยมันจะโยนไฟมันจะโยนไฟ
ไม่มีไม่ คุณครูยิงมันหน่อยยิงยิง ผมออกไปผมก็ตายแล้วนี่
โยนไฟ
ไม่เห็น
ผมออกไปก่อนแล้วกัน
ตายยากตายเย็นแท้
โอ้ผมโดนเพราะผมจะตายแล้ว
มีระเบิดไหมขอระเบิดหน่อยใคร ใครก็ได้วิ่งขึ้นมาหน่อยวิ่งขึ้นมาหน่อยคุโยวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยมีระเบิดไหม
มีสองลูกอ่ะ
Help!
เอ้าทำไมมันยิงโดนผม
มาเดี๋ยวขึ้นไปอัดให้เอ้าใครโดน
ผมล้มแล้ว ผมงงมากทำไมมันยิงโดนผม
น็อก
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้วแต่ว่ายิ
มันชุบไป
งมันไม่ได้วะมันขึ้นไปยังไงวะเห็นไหมมันอยู่บนหัวนะ
มันกี่ตัวนี่
เห็นไหมครูเห็นมันไหม
เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
Attack the mark.
โอ้โหฝั่งนู้นมันมาช่วยกันหรือเปล่า
ช่างมันปล่อยมันเลยเนาะมันไม่มีฮิวแล้วอยู่ไหน
มันมาช่วยกันมันมีคนมาช่วยกันอยู่นะ ผมกำลังไป
มันขึ้นไปยังไงวะ
มันเหาะลงมาหรือเปล่ามันลงมาจากอีเวนต์
มันโดดล้มมา
มันโดดลบลงมา
มันมีคนมามีคนมา มีคนมาทางเรานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า
ไหนล่ะ
ทูตายแล้วเหรอ
ผมอันชุบตัวเองขึ้นมา
ไม่ทูมาแล้ว
อ๋อ
ป้าโดดลง
ไม่ตัวข้างบนนี้เราจะ
เราไปรวมทีม
มันมี
ไม่เข้าปล่อยมันเลยมันชุบตัวเองไม่ได้
sniper กูอยากได้ส อ๋อโอเคได้ได้ได้
อ๋ออยากได้ sniper เอาต่อกันเอาขี่คอ
อ่ะคุณโยไปยืนไปยืน
ผมยังขึ้นไม่ได้เลย
ลองดูดิอ่ะ เผื่อขี่หัวได้เอา
ไปยืนไปยืน
ลองดู
อันนึง
มันตายยัง เอาตก
ขี่ได้
อุ้ย
มันทำไมไม่ตายสักทีวะงง
ตายแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เก็บของได้ไหม เฮ้ย เก็บของได้เก็บของได้
Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate.
เฮ้ยเก็บของได้เหรอ
โอ้เก็บของไม่ได้วะ ไม่ได้กู
Marked an enemy's death crate.
โคตรเฟี้ยวอ่ะมัน
เก็บไม่ได้ป้าว่าลงไปเสียเวลา เห็นไหมอยู่ข้างบนนะทูเห็นไหมมันอยู่ข้างบนเนี่ย
มีคน เฮ้ยมีคนอยู่ด้านหน้ามีคนอยู่ด้าน หน้า
Attack the mark.
มาเหยียบขอเหยียบหัวหน่อย เอามาขอเหยียบหน่อย เอามาขอเหยียบหน่อย
ไม่ได้มันเหยียบไม่ได้ลองแล้ว
ไหนลองใหม่สิ
ลอง
เข้าไปอีก นั่งลง
Help!
โอ้ยโดนแล้ว
เรียบร้อยเข้ามาเข้ามา
มัวแต่กระโดดอ๋อ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่รอยิงไม่รอเดี๋ยวช่วยครูเอง
มันอยู่ตรงไหนนี่
ไปยิงกัน
อยู่หลังป้อมอยู่หลังป้อม
โอ้โหด้านหลังก็เข้าไปดิ
ช่วย ช่วย ช่วยทูนะเดี๋ยวผมจัดการมันเอง
เดี๋ยวจัดการเองมัน
Help!
อ้าว
อุ้ยโดน เจ็บมากเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไป มาช่วยหน่อยมาชุบก่อนใครก็ได้มา
ผม
ดูมาก่อน ลงข้างหลังก็เข้าหมอบลงข้างหลังก็เข้าเออตรงนั้นอ่ะที่มาร์กอ่ะเข้าเหมือนกัน
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
Attack the mark.
รถไถก็มา
เรา รีบโดดลงไปเลยดีไหม
เฮ้ยพี่ลูกจากยิงล้มแล้ว ผมช้ำแล้ว คุณครูหลบก่อนนะ คุณครูมียาไหมขอยาหน่อย
Help!
อุ้ยโดน โดนโดน
Watch out!
เราต้องโดดแล้วล่ะ
ตายอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างครับ
โดดไหม โดดไหมสาม
ข้างล่างข้างล่างโดดเลยโดดเลยมาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่าง
โดดไหม
มาอยู่ข้างล่างนะโดดขึ้นไปเลย
งั้นขอโดดแล้วกัน
โอเค อยู่ข้างล่างครูหันหลังหันหลังหันหลังข้างล่างข้างล่างเลยนั่นแหละนั่นแหละยิงมัน ยิงมันทำไมยิงมันทำไม ยิงมันทำไม
Help!
โอ้ย
เอาครูโยนยิงไม่โดนโอ้ครูโยยิงมัน
ตายหมด
โอ้ยครูโย